ไปจ้า ดินแดนพญายักษ์ เลี้ยวซ้ายค่ะ
เพื่อ
เลี้ยวขวา เลี้ยวจ้า ซอย 11
เออ วิ่งตรงแล้วแววเนาะ
ถึงแล้วจ้า เลี้ยวซ้ายนะจ้า ดินแดนพญายักษ์นะคะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยเข้ามาเลยจ้า
อ่ะเมื่อกี้เราไม่
เดี๋ยวเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เลี้ยวซ้ายไรเลี้ยวขวา เดี๋ยวนะ ใกล้ถึงแล้วจ้า ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยว ไปอีก
นู่นไง
ไปอีกจ้า ว้าว มาหาปู่แล้วจ้า นี่นะจ๊ะ มีต้นมะพร้าวด้วยนะจ๊ะทุกคน
แม่งกินนอนในนี้แหละไม่ต้องออกเลย
มีของขายด้วยนะ เนี่ย มีของขายด้วยเนี่ย ธรรมชาติมากเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
มาหาปู่แล้ว
จ้ะ
นี่มาหาปู่แล้วค่ะ
จอดรถทำไม
อ้าว จอดรถก่อน มาถึงแล้วค่ะ ดินแดนพญายักษ์ อธิบดีเวสสุวรรณนะคะ หนึ่งเดียวในประเทศไทยจ้า ตามเข้ามาเลยจ้า มาไหว้ขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณโนด้วยกันนะคะ
ไปกินนะ
จ้ะ มีข้าวอะไรก่อนแล้วเจอกัน ได้หมดได้หมดเอาสี่ตัวได้ไหม
สี่ตัวเลย
ไม่เอาอะไรไม่ไหวแล้ว
หมดแรงก่อน ตัวที่แรก9ตัวที่สอง3ตัวที่สาม2 5ล่วงมา4ไม้นะคะ สาธุจ้า
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เข้ามาก็มาคืนด้วย
เข้าไปหาปู่ด้วยกันค่ะ ขึ้นไปหาปู่กันนะคะ บนเรือนไทยจ้า เอารูปนี้ด้วยแล้วก็รูปนี้ กินส้มตำ อร่อยอร่อย กลาง ทุ่งไร่ทุ่งนา วันนี้นะคะ ข้าวเหนียว อร่อยมาก แล้วก็มียำด้วย ยำวุ้นเส้น
ถ้าเป็นจริงไม่สวยแต่ทุก ปลา